ครับ เมื่อวานก็เดินที่ถ้ำนาคานะครับ อ๋อนี่เสียค่า ผ่านทางครับคนละ 30 บาท 90 บาท
ถ้าใครทำตัวหายกลับมาซื้ออีกรอบ
วันนี้เดินเป็นวันที่สองนะครับ จากเมื่อวานนี้เราไปเดินถ้ำนาคากัน พอวันนี้เราก็จะมาเดินถ้ำนาคีครับ อันนี้บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ก็ มาก็ฝนตก เปียกตลอดทางครับ สนุกดีครับ มาเป็นครั้งแรกครับ นี้เราก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ นี่เราก็มากัน3คนนะครับ กับไกด์1คนเป็น4คน โอ้นี่บรรยากาศเย็นสบาย วันนี้ก็ใส่รองเท้าเปียกแต่เมื่อวานครับรองเท้าเปียก <laughs> ก็ทีแรกว่าจะใส่รองเท้าเอารองเท้ามา2คู่ครับ ก็เขาคิดว่าวันนี้ก็ฝนน่าจะตก เราก็เลยใส่รองเท้าเปียกปลุกรองเท้าเปียกเหมือนเดิม เพราะว่า จะได้เซฟรองเท้าไว้อีกคู่หนึ่งเอาไว้ขับรถตอนกลับบ้านนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีผ้าใบก็ขับรถยากครับถอดรองเท้าขับรถก็ไม่ไหวครับ เพราะว่า ระยะทางมันไกลครับประมาณ600กว่าโล กลับจาก ที่เราอยู่ครับกลับไปที่มวกเหล็กก็ประมาณ 500-600 โล
ปวดอยู่นี่มื้อนี่
ก่อนขึ้นเราก็ต้องมา บูชาดอกไม้ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับ
แห้งๆ หินจะออก
นี่ก็จะมีไกด์บอกแนะนำเส้นทางนะครับ แล้วก็บอกแนะนำ ระหว่างการเดินทาง
ถ้ำนาคานี้เป็นหินลักษณะขดโค้ง
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าเราแข็งแรงกลับมาก็ยังเจอยิ้มครับ ถ้าเราไม่ทะลุถึงอีได้กลับมาจะไม่เจอยิ้มครับ และจะมีเพื่อนมารับเราราว20 คน
ไปยังไม่ถึง 200 เมตรแล้วครับ หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก เหนื่อยแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็เดินยังไม่ถึง200 เมตรครับ
เขาขี่ไปซอยยังไม่ถึง
โอ้ยหมดแรงแล้วครับตอนนี้ หัวใจเต้นตึกตักตึกตักแล้วตอนนี้ <laughs> รู้ เดี๋ยวเราก็จะบันทึกวิดีโอให้ดูนะครับเพราะว่า ระยะทางยาวไกล เดี๋ยวแบตเตอรี่ไม่พอ อ๋อนี่เป็นทางขึ้นนะครับบันได
ถ้าจะเฮ็ดแบบซิ่งลงต้องเฮ็ดกันไหม ทำให้ลงเงินสูงสุดเลย ประกัน ธ.ก.ส.
เหนื่อยครับระยะทาง มาถึงก็ขึ้นบันไดเลย จะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราเดินไปถ้ำนาคีก็เดินทางเรียบครับก็เดินทางแบบปกติ ก็มีขึ้นเนินมั่ง วันนี้เรามา เมื่อวานเราไปถ้ำนาคี <laughs> วันนี้เรามาถ้ำนาคาครับ ถ้ำเดินอีก 1,000 เมตรนะครับ อีก 1 กิโลก็จะถึงถ้ำนาคา
ก็มาจากน้ำตกชั้นที่ 5
นึกว่าเป็นจงไหนอัน1169คนมาสะดวก
อันนี้คือถ้ำนาคานะครับอีก 1,000 กิโล
หายไปครึ่งเดือนแล้วยังไม่โผล่มาเลย ติดปัญหาสัตว์เลี้ยง ไอ้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละหันหน้ากลับมาไม่ต้องมามองที่กล้องให้มองฝั่งโน้นอย่าเอามือกุมตาของปู่ด้วย ให้ดูที่กล้อง ถ้ากล้องออกมาแล้วจะมีดวงตาอยู่ข้างๆคนยืน
หนึ่งสอง
อีกอย่างเนาะก็ยังบ่ได้เปิดกลางเป็นกลางหยังเนาะ
เปิดแล้ว
แค่นี้นะ
เปิดตั้งนานแล้ว
ว่าให้เปิด อ้าผู้ใดก็มุกว่าน้ำมากลางสิ
พอกางเต็นท์นอนก็ไปกางที่พระธาตุ ไม่ได้กางที่ถ้ำนาคา กางที่เจดีย์พระเจ้าห้าพงหรือว่ากองข้าวสีบุญเนา ถ้าจะขึ้น
ก็บันไดขึ้นยังยาวไกลครับ เนี่ย สุดโหด เฮ้ยบันไดไหมครับด้านหน้าผม ยาวๆ วันนี้ก็เดินลงเขาแล้วนะครับ เดินลงนะครับ ทางลงนะครับ เมื่อกี้ก็เดินขึ้นมานะครับ นี่ก็เริ่มเดินลงแล้ว ลงลงขึ้นขึ้น ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ อยู่ข้างหน้าเรา
ไปทุกจุดไม่หยุดตั้งแต่นี้แล้วเดินมาได้ทั้งหมดมี1,000
นี่ขึ้นครับ เมื่อกี้ลง
ถ้าไปไม่ครบ ก็จะมี
นี่ก็เป็นทางเดินปกติครับ ก็เดินขึ้นมานะครับเมื่อกี้ลงเขา นี่เดินขึ้นเขา ก็ตอนนี้เดินสบายครับ ก็ไม่ยากไม่เหมือนกับเดินขึ้นบันไดเหล็ก เดินขึ้นบันไดเหล็กจะเหนื่อยหน่อยนะครับตอนนี้เดินทางทรายเนี่ย เป็นทรายก็เดินสบาย 300 เมตร 300 เมตร ถ้ำนาคาครับ 300 เมตร ถ้ำเนี่ย หัวนาคาหนึ่งครับ 1,200 เมตรนะครับ อ๋อ ไปอีกนะครับ โอ้โหใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
ใช่ ไม่หยุดด้วยนะ
ได้ยินเสียงบ้านผมตกหนัก
ขึ้นได้ปะเนาะ
พอ
ไปแม่ไปท่ายแม่
เป็นคู่ขาได้ที่ไหน
นี่นะครับเป็นความเท่อยู่กับตัวนี้ครับ มายิงกับพ่อเนี่ย
แอล โอ้เราถูกแอลแล้ว
เราจะนั่งก่อนทานข้าวทานอะไรก่อนได้นะครับ
ค่ะ น่าจะก็รอดนะ
เด้ข้าวเหนียวหมู ปิ้งก็มีเด้
หน้าบ้านไม่หิวไปไหน กินเครื่องเดียวมาก่อน
ครับ
เพราะว่า มันบ้านหิว
การค้นพบที่ค้นพบก็คือมันการไม่โด่งดัง แต่ทำไมมันมาดังเอาช่วงจังหวะที่
เลยเข้าไปจนถึงเมืองมาบนหรือว่าเมืองลับแลด้านล่างของถ้ำหลังแสนสอง
ก็เลยท่านลูกศิษย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์
หาได้ปกติ
ภูลังกาเขานี่แต่ก่อนนี่เพิ่นมาหาเห็ดหาหน่อไม้กันเต็มหมดล่ะมานอนคูนอนคืนก็มีมาเล่นนงเล่นน้ำกันนี่แต่ก่อนด้านในเรานี่ด้านใน เพราะว่าประตูลับแลตรงจุดนั้นน่ะ คือมันเป็นประวัติแบบตำนานที่เพิ่นเล่าว่ามีพระครูบาอาจารย์ก็คือหลวงปู่วังทิติสาโร
แล้ว
ถ้ำแก้วถ้ำแก้วก็คือส่วนมากจะเป็นพระครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เพราะฉะนั้นเพิ่นถึงเห็นว่ามาถ้ำนาคาต้องแต่งตัวเรียบร้อย ผู้หญิงต้องแต่งตัวมิดชิดในการลงแล้ว
อย่าเสนอนะหนูสนองเลย
บ่น่าเว้าเลย บ่ได้ล่ะ
ได้ครับ
ยังตรงนี้ อย่าสัมผัสลูกห้ามสัมผัส
และข้อสำคัญห้ามแคะนะครับเล็บหักเพราะว่าเป็นหิน
พร้อมนางแบบ
อย่าสัมผัสผนังถ้ำนะครับ
อ๋อ ยันเก็บเป็นลูก
เราสัมผัสได้ครับไม่เป็นไรแต่ผมขึ้นไปด้านบนเจ้าหน้าที่จะด่าผม
อ๋อ
เพราะว่าเราจะเดินผ่านกล้องลงมาอยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะมีกล้องตัวเล็กๆแอบมองเราอยู่
อ๋อ
ถ้าอยากจะดูอะไรแปลกๆต้องมาดูที่กล้องเจ้าหน้าที่ตอนกลางคืน
ว่าก็เป็น
ก็จะมีอะไรแปลกๆให้เราดู แต่ไม่แน่ชัดว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นรูปเงา มันก็ผ่านแวบไปแล้วก็แวบมา
นี่เป็นเจ็ดพญานาค เอาไปให้จับนะครับ
ซ้อมไว้โพสไว้จะได้ไม่ช้า
นะครับ สวยมาก
หัวบงาม คนบงาม
ยังบ่งาม
ยกแรง
สวยสวยตรงนี้สวย
ฝนตกมาเป็นระยะระยะ
ไปคนนี้นะ
อย่าเท้ายืนตรงนี้
สวยมาก
เออรับแสงสว่างตรงนี้ค่ะ โอเค สวยจังเลย
โอ้ฝั่งนี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็น
เขาไม่มาด้วยกันนะ
ที่แล้วหล่น
ช้าช้าไม่ต้องรีบ
ผมมาถ่ายได้กี่
ว้าย
ผมมาถ่ายแล้วเนาะ
หัวได้บ่สู ดีนะมือบ่มีแดด อากาศยังเย็น
หาแดด
ใครดักหน่อยๆได้ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ก็บ่น้อยดอกใหญ่ปานนั้น
ข้างด่างนี่พอจะบ่เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานตั้งแต่ผูกกระปูดีบ่
นี่เป็นถนนเทปูนนะครับ เดินค่อนข้างสบาย <coughs> เราใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ ได้ยินเสียงระฆังไหมครับ จะมีเจดีย์อยู่ข้างบนครับ
ปู่สิมเป็นคนสกลนครครับ แต่ว่าปัจจุบันวัดเพิ่นอยู่ผาปล่อง
นี่ก็เป็นถ้ำหลวงปู่สิงห์นะครับ
ขอความรักได้ที่พระนะครับ พญานาคห้าม อันนี้ก็เป็นภูลังกานะครับ
สูงปานนี้ก็ยังอันนี้เนาะ
นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เอานี่ใส่
โอ้ มีจุดเครื่องบินลง จุดฮอลงเนี่ยครับ โอ้ นั่งเครื่องมาครับ ลงนี่เลยนะครับ เพราะมีจุดเครื่องลง
มันเคยเสด็จมาอยู่บ่
ครับ เจดีย์อยู่ข้างบน นั่นก็เจดีย์ นู่นไกลๆ ครับ สีทองทอง
ดูทาง ควรดูบันไดขึ้นก่อน
โอ้ สุดยอด
พาดูทางขึ้นก่อน
เอาไปกัน
นี่ก็คือลานพระเจ้าสามองค์ องค์ที่หนึ่งด้านหลัง ด้านหลัง
<laughs> วันนี้กำลังจะเดินไปที่ผาใจขาดนะครับ ก็เมื่อวานเรา อยู่ที่ถ้ำนาคีนะครับ วันนี้อยู่ที่ถ้ำนาคา ก็ก่อนขึ้นนะครับน้าพรก็ เวลาเมื่อวานน้าพรมาไกด์เขาก็มีอะไรนะครับเขาเรียก คล้ายๆผงคล้ายๆเป็นพวกเกลือแร่ครับมาให้เราผสมกับน้ำกินนะครับ ให้เรากินก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปทีละกิ๊บทีละกิ๊บนะครับ กินนิดเดียวนะครับไม่กินเยอะครับกินทีละหน่อย มันจะได้ไม่เหนื่อยไกด์บอกว่ามันจะช่วยไม่ให้เหงื่อออกเยอะ มันเป็นเกลือแร่ เราก็ไม่ได้ถ่ายซองไว้ว่ามันเป็น อะไรเรียกอะไรว่าสปอนเซอร์หรือผงอะไรสักอย่างครับมันเป็นคล้ายๆพวกเกลือแร่ ก็ไกด์เขาจะมีให้เราเขาก็จะเตรียมมาให้เราครับก็ อันนี้ก็เป็นบางไกด์ครับบางไกด์ก็มีบางไกด์ก็ไม่มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอไกด์แบบไหน ก่อนวันนี้ก็ผ่านไปก็ จะเป็นไกด์ผู้หญิงเขาก็จะมีพวกน้ำดื่มพวกของดื่มเตรียมไว้ให้เรา แล้วก็ จะมีพวกสปอนเซอร์ที่เป็นผง ให้เราผสมกับน้ำดื่มนะครับ ให้เรากินทีละนิดทีละหน่อย มันจะได้ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่เหนื่อย <laughs> นะครับ ก็เดินสบายๆแต่วันนี้เราไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ ก็เลยกินแทนสปอนเซอร์เป็นขวดแทน นี่เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับผาใจขาด เดินมาที่อีกจุดหนึ่งนะครับ เขาเรียกเจดีย์สี่เสานะครับ หลวงปู่เสา
ขอให้หลวงปู่เสาเป็นเสาเงินเสาทอง
อันนี้เป็นหลวงปู่เสานะครับ เจดีย์หลวงปู่เสา
ความทุกข์ความเศร้าครับมอบให้หลวงปู่เสาท่าน ทิ้งสิ่งหลังของท่านที่ผาใจขาดได้เลยความรักหรือว่าอยากอยู่
ถึงแล้วนะครับ ผาใจขาด ก็ชมวิวไปก่อนครับ ข้างหน้าเราไม่แน่ใจว่าเป็นบึงโขงหลงหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ
ใจโอ้ยวิวสวย
ผาใจขาด
ผาขาด เออผาใจขาด
เออจะมาขาดใจยังไง โอ้โหลมเย็นสบายครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดพญานาคครับเนี่ย อ๋อขามันสั่นเอ้ย ขันมันสั่นขันมันสั่น เอาบันไดพญานาคครับจะขึ้นบันไดแล้วนะครับ ไหวไหมน้อบันได ขึ้นไป เจดีย์ข้างบนครับ โอ้ย เริ่มจะปวดขาแล้วเพราะว่าบันได เพื่อมัน ค่อนข้างจะสูงแค่5 นิ้ว4 นิ้ว ก็ซอยขาสั้นๆค่อนข้างจะปวดขาครับ โอ้ย วิวสวยวันนี้ดีครับ บรรยากาศดีฝนไม่ตกนะไม่มีแดด เฮ้ยฝนตกครับไม่ใช่ฝนไม่ตก ฝนตกไม่มีแดด ถือว่าก็ยังดีครับ ถ้าแดดเนี่ยโอ้ไม่ไหว เป็นลมแน่นอน โอ้สวยมากขึ้นมาหมดแล้วนะครับ จุดนั้นที่เราไปครับผาใจขาด เราไปมาแล้วนะครับ โอ้วิว เห็นเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดครับ ธรรมชาติสร้างได้สวยมาก ดูจ้ะ วันนี้ก็อยู่ที่เจดีย์หลวงปู่วังครับ มาไหว้ขอพร ทางเดินเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
ถอดรองเท้า
ที่ไม่เอาลงมาเอาลงข้าวที่ ท่านของวางให้
อ๋อ
เขาบอกให้5 บาทเนาะเอ็กดู5 บาท ตอนนี้กระเป๋าไหนกระเป๋าแล้วขายของหมดแล้ว
ต้องเดินก้มนิดนึงนะครับ ฝนตก บรรยากาศฝนตก เดินต่อครับเนี่ย
ผมเราจะถ่ายรูปที่หนึ่งไหม
เดินทางอีกยาวไกล ตรงนี้น่าจะเป็นเศียรพญานาคนะครับ ข้างหน้าเรา
เอาขึ้นได้โอเค เห็นไหมแกซุด ไม่ถ้าว่าลูกสาวไม่ทดแทนไม่ได้ก็หลานชายก็มีไง ต้องสีลำคาญแต่เราเลี้ยงหลานหลายๆคนเลยทุบหัวหนี มาดีมาเอาบรรยากาศออกมา
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเศียรพญานาคนะครับ
เอากลุ่มต่อไปเชิญนะครับ
ตรงไหนเอ่ยตรงไหนลงไปข้างล่างก่อนไหมระวังเลื่อนนะคะ ลงไปก่อนค่ะไม่ให้หนูลงไป ลงไปก่อนค่ะไปก่อน
ครับ
มันมีความ
นะครับเดินทางต่อ
อย่ากินก้อนนี้นะคะ ภูเขาตรงนี้นะคะพนมมือนะคะหันหน้ามองเฉียง
บรรยากาศฝนตกนะครับ
แล้วก็เอามือวางไว้ที่หน้าตักนะคะวางที่หน้าตักเสร็จแล้ว
ก็เรากำลังจะลงนะครับ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ไม้ ไม้ไผ่หรือเปล่าเนาะตัว
ต้องเที่ยวให้ผู้เที่ยวถ่ายรูปให้ แล้วก็ส่งไลน์ให้ แผ่นละ 100 นะครับ บ่ได้ เผลอๆ บ่ส่งเลย ต้องเงินเขาก่อนนะ นั่นเลย พ่อมาส่งรูปให้ เรามอง สองครับนะครับ บ่คือเหรียญหาเนี่ย ถ้าจองผู้ท่องเที่ยวเนี่ย เขาจะเอาเหรียญหนักเนี่ย มันบ่คือ
ก็เศียรที่สามก็เห็นมีตาด้วยครับ นี่คล้ายตาพญานาคครับ
หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ
ตัวมันจะเพิ่มขึ้น
เรากำลังจะลงนะครับ ฝนก็ตก ถนนบันไดก็ลื่น ต้องเดินระวัง นี่ก็มาเที่ยวถ้ำนาคีนาคาก็ 2 วันก็เจอฝนทั้ง 2 วันครับ ก็ลงมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่เมตรกี่โลก็ถึง โอ้โห ก็ลงมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่เมตรกี่โลก็ถึง โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ กับที่ถ้ำนาคานะครับ วันนี้ก็เดินกลับ ลงมาเรียบร้อยปลอดภัยทุกคนนะครับ กับสมาชิกเรา3คนนะครับ วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกก็เดินเที่ยวชมธรรมชาติก็สุดยอดครับ ทางเดินก็สุดโหดครับขึ้นบันไดก็โหด ทางเดินก็โหด ก็ใครยังไม่เคยมาก็มาลองนะครับ เผื่อน้ำเผื่ออะไรมาด้วยนะครับ จะได้ของกินของอะไรก็เผื่อมาด้วยนะครับ จะได้มีแรงเดินต่อไป
แม่ฝนได้รูปไหนก็ไม่สนใจ
วันนี้เราก็มาเดิน2วันนะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เรามาที่ถ้ำนาคาแล้วก็ถ้ำนาคีนะครับ2ที่นะครับ แต่เดินคนละวันนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ